เบนสมิธเมื่อปี 57 ทำธุรกิจทำมาหากินอะไรคะ
เขาเป็นล็อบบี้ก็หมายถึงพวกที่ต่อรองผลประโยชน์โดยไปหากินกับสายการเมืองที่มีงบประมาณอนุมัติอะไรกันได้
ที่ออกมาเปิดเผยประชาธิปัตย์น่ะไปเคลมผลงานเขาหรือเปล่าเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วถนัดเคลมหรือเปล่า
2563 เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเห็นชื่อ ตู้ห่าว
อันนี้คือมาเริ่มมาบ้านเราแล้วปี 63 ถูกไหมคะอาจารย์
จริงๆเขามาแต่เขาไม่ได้มาแบบสแกมเมอร์
ค่ะ
เขาจะมาในรูปของการจัด ท่องเที่ยวครบวงจร
ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญไหมคะ
เรียกศูนย์หยวนก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ไอ้นี่แหละสังเกตดูไหมล่ะทำไมเขาเรียกว่าศูนย์เหรียญก็เพราะว่าก็คือก็หลอกให้คนจีนมาเที่ยวนี่แหละนะครับแต่ว่าเที่ยวแล้วเนี่ยคุณออกนอกโปรแกรมไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับค่าตั๋วเครื่องบินฟรีค่าที่พักฟรีอาหาร3มื้อฟรีแต่ว่าก็กินเท่าที่เขาจัดไว้ให้นะครับและที่ท่องเที่ยวเนี่ยค่าธรรมเนียมเข้าสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะแพงนะฮะวัดบางวัดเนี่ยมีหยกปลุกเสกให้อะไรพวกนี้คุณก็ต้องซื้อพวกนี้กลับไปเป็นของฝากอยู่แล้วนะฮะไอ้ตรงนี้แหละ
ค่ะ
มันคือการโยกเงินสแกมเมอร์เนี่ยมาทำธุรกิจในบ้านเรา
อันนี้คือจุดเริ่มต้นถูกไหมคะอันนี้จุดเริ่มต้นแสดงว่าปี
ใช่ ใช่
63 64
ใช่ก็คือโอนเงินจากสแกมเมอร์ที่นู่น มาในรูปของการท่องเที่ยวในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะพอโอนเงินอย่างนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมมันก็แตกขยายใช่ไหม รถมีเป็นกี่หมื่นคันนะฮะที่รับคนจีนเรือยงเรือยอชต์แล้วก็แม้กระทั่งคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์อะไรซื้อไว้เนี่ยเป็นกุลุต
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับทัวร์พวกนี้มาใช่ไหมครับนั่นแหละเงินมันมหาศาลขนาดนั้น
แสดงว่าจุดเริ่มต้นตรงนี้
ใช่
ถ้าเกิดให้ความเป็นธรรมนะดูภาพเอาภาพขึ้นมาอีกนิดหนึ่งที่นายกอนุทินสมัยปี 57 ถ่ายภาพกับเบนสมิธนะคะแล้วก็มีท่านบิ๊กแดงซึ่งบอกว่าตอนนั้นเนี่ยบิ๊กแดงชี้แจงบอกว่า ปี 57 เรียนวปอ.แล้วไปสิงคโปร์แล้วไปเจอเบนสมิธที่นั่นซึ่งคุณอนุทินบอกเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน ข้างคุณอนุทินก็จะเห็นสวอุปกิตอดีตสวนะคะปาจาริยางกูลแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถที่ยืนอยู่ข้างๆบิ๊กแดงอภิรัชต์คงสมพงษ์คราวนี้คุณเอิร์ธเนี่ยถ้าเกิดมีการชี้แจงว่าอาจารย์บอกว่าสแกมเมอร์เริ่มเข้ามาบ้านเราลักษณะทัวร์ศูนย์เหรียญเมื่อปี 63 64 57 เนี่ยเขายังไม่ได้เป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าเขายังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสแกมเมอร์ธุรกิจสีเทาหรือเปล่าเราตั้งข้อสังเกตแบบนี้ได้ยังไงว่าเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสแกมเมอร์
คืออย่างแรกนะครับท่านคนที่เกี่ยวข้องและกันในภาพนี้ก็อย่างที่ต้องบอกว่าต้องออกมาอธิบาย
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ออกมาอธิบายแล้ว บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ สิ่งที่สำคัญอันนี้ผมย้อนไปนิดเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำเท่านั้นแหละครับ เมื่อกี้ท่านนายกได้พูดว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีใครยึดทรัพย์บ้างก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ากระบวนการทำงานของปปงเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรอิสระในเมื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ไปขัดขวางและให้การสนับสนุนย่อมเป็นสิ่งดีอยู่แล้วครับและปปงจะสามารถทำงานได้เต็มที่ในวันที่เราไปยื่นเอกสารครับก็ปปงก็มีการกังวลถึงความผิดมูลฐานก็คือกฎหมายฟอกเงินพูดง่ายๆคือต้องมีความผิดมูลฐานก่อนเช่นกระบวนการฉ้อโกงกระบวนการ ทำที่ทำผิดกฎหมายมาก่อนถึงจะทำการตรวจสอบได้ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านนายกเนี่ยถามว่าจะต้องทำอะไรอีกนี่ครับสิ่งที่เราเรียกร้องท่านสามารถทำตรงนี้เลยตรงนี้ถ้าเกิดท่านทำเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เลยว่าท่านไม่มีความเกี่ยวโยงและจะไม่ต้องอธิบายภาพเหล่านี้เลยครับท่านเอาจริงใน8เรื่องที่เราได้ยื่นไปอย่างที่2ที่ผมได้บอกครับว่าก็ให้คนที่มีความใกล้ชิดหรือเกี่ยวข้องกับคุณเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ยออกจากรัฐบาลก่อนเพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนทีนี้คำถามที่คุณเมย์ถามว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาว่าตอนนั้นอาจจะไม่มีกระบวนการที่เรียกว่าสแกมเมอร์ อย่างคุณเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ยท่านเนี่ยครั้งแรกที่มีการพูดถึงค่อนข้างเยอะในไทยนะคือคุณทอมไบรท์ได้มีพูดในบทความของ Whale Hunting นะครับแล้วก็ได้มีการขึ้นชื่อใน1ใน 43 รายชื่อของร่างกฎหมายสภาคองเกรสตรงนี้ครับก่อนหน้านั้นก็ต้องถามว่าท่านเข้ามาในวงการนี้ได้อย่างไร
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าท่านเข้ามาโดยความบริสุทธิ์โดยทำธุรกิจขึ้นมาและอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ ก็โอเคเป็นที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นมีการทำธุรกิจที่ไม่สามารถตอบกับสังคมได้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องไปตรวจสอบให้มากขึ้น ซึ่งท่านคุณเบนสมิธหรือเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์ท่านออกมาชี้แจงก็ได้ว่าตอนนั้นท่านทำธุรกิจอะไร
อืม
และทำไมท่านถึงไปที่นั่น หรือถ้าเกิดคนที่อยู่ในภาพก็ตอบก็ได้ครับว่าไม่ต้องตอบแค่ว่าท่านรู้จักกับเขาอย่างไรบางคนอาจจะอยากตอบแค่นั้นแต่ท่านนายกครับ ท่านก็ตอบมาเลยได้ว่าหรือให้โฆษกรัฐบาลมาแถลงก็ได้วันนั้นน่ะคุณเบนจามินทำธุรกิจอะไรทำไปถึงไปงานวปออันนี้มันสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ยังพยายามหาความเชื่อมโยงว่า คุณเบนจามินมาเฮอร์เบอร์เกอร์เนี่ยท่านเป็นนักธุรกิจจริงเข้าใจแต่ธุรกิจอะไรนะครับ
อืม
และธุรกิจนั้นมีความสำคัญกับหลักสูตรในประเทศไทยอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องมาอธิบายชัดเจนซึ่ง ไอ้ตัวผมเนี่ยก็ต้องพูดตามข้อมูลตามข้อเท็จจริงเนื่องจากเป็นพรรคการเมืองแต่ในส่วนข้อมูลวงลึกเนี่ยผมก็ต้องเรียนตามตรงเนี่ยท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านก็ค่อนข้างจะอธิบายได้ชัดเจนมากกว่าแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องระมัดระวังในการอธิบายด้วยครับอาจารย์ครับก็
เดี๋ยวจะต้องถามอาจารย์ว่าตอนนั้นปี
ครับ
57 เนี่ยเบนสมิธทำอะไรอยู่อย่างที่ตั้งคำถามนี่นะคะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องขออนุญาตถามคุณเอิร์ธนิดนึงคุณเอิร์ธจะโกรธนะเพราะว่าคุณผู้ชมถามมาเยอะเลยบอกว่าเนี่ยที่ออกมาเปิดเผยประชาธิปัตย์น่ะไปเคลมผลงานเขาหรือเปล่าเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วถนัดเคลมหรือเปล่าขออนุญาตคุณเอิร์ธต้องชี้แจงคุณผู้ชมตรงนี้นิดนึง
ไม่โกรธครับ อ ย่างที่ได้มาออกรายการในครั้งที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้พูดในรายการชัดเจนว่า สิ่งที่ผ่านมามีการพูดถึงโดยเฉพาะความสัมพันธ์ มีการพูดถึงเยอะเรื่องของคุณเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์ก็ดี คุณยิมเละคุณยิมเลียกก็ดี ได้มีการพูดถึงแต่สิ่งที่ยังขาดเนี่ยคือหลักฐานที่เป็นธุรกรรมทางการเงิน
ค่ะ
ซึ่งในพรรคประชาชนเนี่ยได้พูดได้ดีมากนะครับในสภาถึงความสัมพันธ์ว่า เช่น คุณเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์ไปทอดกฐินในคนนั้นไปทานข้าวคนนี้ และมีการพูดถึงการเข้าซื้อนิดๆนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการเข้าซื้อของ Alpha Charter Energy ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ แต่อีก 7
อัลฟาชาร์เตอร์นิดนึงปปงเพิ่งแถลงยึดทรัพย์วันนั้นเนี่ยเฉพาะอัลฟาชาร์เตอร์
ใช่ แต่ว่า
5,000 กว่าล้านบาท
ใช่แต่ว่า
ที่เข้าไปซื้อหุ้นมันจาก
ใช่แต่พรรคประชาชนโดยเฉพาะคุณวิโรจน์เนี่ยได้พูดในประเด็นนี้ แต่เรามีทั้งหมด
ค่ะ
7 ประเด็นครับที่เราได้พูดอย่างเช่นเนี่ยได้มีการพรรคประชาชนพูดถึง Pilgrim Partners Pilgrim Financial Investment Holding นะครับ แต่ตรงนี้เราเติมข้อมูลเช่น การทำธุรกรรม 693 ล้าน การขอ mandatory tender offer 1,687 ล้าน ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยถามว่าเงินตรงนี้มันมาได้ไง
อืม
ทั้งที่บริษัทมีทุนจดทะเบียน 330 บาท
อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้พูดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการซื้ออื่นๆ
ค่ะ
คือทั้งหมด 8 อย่างนะครับที่เราได้พูด ถามว่าพรรคประชาชนได้พูดก่อนไหม ก็ผมก็ยืนยันทุกครั้งว่าพรรคประชาชนโดยเฉพาะคุณทอมไรท์เนี่ยเป็นคนแรกที่พูด
ผู้สื่อข่าวอเมริกา
ถูกต้องครับ คนที่สองที่พูด ได้เยอะแล้วผมก็เห็นใจท่านมากนะครับ คือคุณสฤณีท่านได้พูดและ ถูกตอนนี้ก็ถูกปัญหาทางกฎหมายอยู่ด้วยซ้ำ
ค่ะ
แล้วก็พรรคประชาชนก็ได้พูด แต่สิ่งที่ขาดก็คือกระบวนการที่เราจะมาเติมเต็มผ่านเส้นทางทางการเงิน
อืม
ซึ่งเราก็ได้รวบรวมแถลงต่อสาธารณะว่าเราเรียกร้อง 8 อย่าง และ 8 อย่างนี้เราก็นำหลักฐานไปยื่นต่อปปง ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดถามว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนเริ่ม จะเป็นคุณทอมไรท์คุณสฤณีหรือพรรคประชาชนก็ได้ แต่วันนี้พร้อมที่จะรุกต่อไปกับเราไหม วันนี้ท่านคุณรังสิมันต์โรม
ค่ะ
ท่านได้มีการเรียกร้องว่าให้ปลด คนนู้นคนนี้ออกจากรัฐบาล
อืม
วันนี้ท่านมีอำนาจครับ ท่านสามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ พรรคประชาธิปัตย์อย่างน้อย9เสียงที่ยื่นเจตจำนงอยู่ต่อพรรคเนี่ยเราพร้อมที่จะร่วมกับท่าน วันนี้เราไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยกันพรรคประชาชนพูดมาได้เลยครับ
ค่ะ
เราพร้อมที่จะสนับสนุนท่าน
ค่ะ ก็ถือว่าทำงานร่วมกันนะ
ถูกครับแล้วก็เราจะสามารถนำกระบวนการเหล่านี้ออกจาก การปกครองในประเทศไทยได้
ค่ะถือว่าทำงานร่วมกันแล้วกันคุณผู้ชมถามมาเราก็ถามต่อแล้วก็ชี้แจงให้เข้าใจนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
อาจารย์ทรงฤทธิ์คะต่อเบนสมิธเมื่อปี57ทำธุรกิจทำมาหากินอะไรคะณตอนนั้นอาชีพเขาเป็นอะไรกันแน่อาจารย์
คือพวก เขาเป็น lobbyist นะฮะ lobbyist ก็หมายถึงพวกที่ต่อรองผลประโยชน์นะครับโดยไปหากินกับสายการเมือง
ค่ะ
ที่มีงบประมาณอนุมัติอะไรกันได้อะไรพวกนี้นะฮะ คือจุดเริ่มต้นของ lobbyist ที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่อเมริกานะฮะแล้วก็เขามีเครือข่ายมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เบนสมิธที่เขาเข้าไปในกัมพูชาได้เนี่ยก็เพราะว่าสแกมเมอร์ที่มาจากจีนดึงเขาไป คุณเมย์ต้องนึกอย่างนี้นะฮะก็คือว่าเงินของสแกมเมอร์ที่มันโยกออกมาจากเมืองจีนหลังจากที่ถูกปราบ 2013 เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มาในรูปของคาสิโนอย่างเดียว นะครับธุรกิจทุกอย่างที่รองรับได้เนี่ยเงินมันก็จะเข้าไป รวมทั้งพวกโลจิสติกพวกขนส่งสินค้าพวก ท่องเที่ยวบริษัทท่องเที่ยว entertainment complex เห็นไหมอย่างตู้ห่าวที่มันหลุดมาเนี่ยเรื่องอะไรล่ะเห็นไหมฮะก็มันก็คือ
ค่ะ
ที่คนมาเที่ยวนะแต่มันก็มียาเสพติดแต่ทำไมไปไม่ถึงตู้ห่าวจำรหัสที่ผมให้ได้ไหมล่ะเพราะว่ามันรหัสของพวกนี้หัวโจก
จำได้
14K เนี่ย ไอ้พวกริ้วล้อมันตัดตอนไปหมดแล้วนะครับก็แต่เขาก็ยังดูแลกันนะถึงจะติดคุกอะไรพวกนี้มันมีระบบของพวกเขาอย่างนี้แล้วทีนี้พอเงินสแกมเมอร์มันก็ยังคงอยู่ใช่ไหมฮะพอมัน 14K มันหนีมาอยู่กัมพูชาเนี่ย แล้วจีนก็ตามจนรู้ว่ามันเงินที่มันโอนมาเยอะแยะมากมายเนี่ยมันโอนมาที่สีหนุวิล
ค่ะ
แล้วก็พอมันได้เสร็จปุ๊บมันก็จะเอาไปฟอกในกัมพูชาเพื่อที่ให้เป็นเงินถูกกฎหมายและเงินถูกกฎหมายสำเร็จแล้วในกัมพูชาเนี่ยมันถึงโยกออกมาจากกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ e-banking อะไรเนี่ยซื้อหุ้นซื้ออะไรซื้อคอนโดซื้ออะไรมันก็ถูกกฎหมายแหละนะครับก็คือถ้าจะพูดนะฮะก็คือว่า ในกัมพูชาเนี่ยเป็นทั้งแหล่งสแกมเมอร์และฟอกเงินสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการเงินที่ฟอกนี้เสร็จ BIC ก็คือหนึ่งในนั้น
ค่ะ
นะครับ Prince Holding ก็เป็นหนึ่งในนั้น
BIC ก็คือยิมเลียก
ใช่ Prince Holding ก็คือที่เอาเงินสแกมเมอร์มาฟอกนะครับก็คืออยู่ในแก๊ง
ค่ะ เฉินจื้อ ค่ะ
14K นั่นแหละเฉินจื้อรหัสมันก็คือ 315นะ
ค่ะ
ก็พวกทำธุรกรรมทางการเงินนะครับก็มันก็ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงล่ะนอกจากมันจะต้องเอาไปลงในที่อื่นที่ไหนที่มันลงได้แล้วตลาดต้องดูเลยฮะ ตลาดหลักทรัพย์ซื้อง่ายไหม แล้วก็เวลาการซื้อเนี่ยตรวจเช็คตรวจสอบอะไรกันเยอะแยะมากมายไหมนะครับแล้วก็เครือข่ายคนไหนคนไหนทำได้บ้างอะไรพวกนี้ถ้าเราสังเกตนะฮะหนึ่งนอกจากจะมาซื้อตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยหุ้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้มันจะลงในรูปที่เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า
คือ
อสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง คุณเอิร์ธคะแล้วบริษัทอัลฟาเนี่ยนะคะที่มาซื้อหุ้นประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทเนี่ย
ซื้อทั้งหมดอันนี้นะครับ10,000แต่ว่าที่โดนอายัดไปตอนนี้
หมื่นล้าน ที่โดนอายัด 5,000 กว่าล้าน
ก็จะประมาณ 5,000 กว่า
ปปง.อายัดไป 5,000 กว่าล้าน
ครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ซื้อหุ้นบรรจาดเนี่ยของใครนะคะอัลฟาเนี่ย
Alpha Charter Energy เป็นบริษัทที่ผมตอนนี้สามารถหาได้ตามข่าวอยู่แล้วนะครับทุนจดทะเบียน50 ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาซื้อบริษัทบางจากโดย3สัปดาห์เนี่ยจดทะเบียนต้นปีหลังจากนั้นประมาณ3เดือนเนี่ยหาเงินมาซื้อในใช้เวลา3สัปดาห์ซื้อ
ค่ะ
10,000 ล้านในบริษัทบางจากแต่ตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าหลายคนก็เห็นแล้วแต่ตรงเนี้ยที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่ความจริงมันต้องย้อนกลับไปว่า ไอ้ก่อนที่จะมีกระบวนการซื้อเนี่ยเพราะว่ามีส่วนหนึ่งก็ซื้อจากบริษัท Capital Asia Investment
ค่ะ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในปี 63 เนี่ยมีการเพิ่มทุนโดยใช้ถ้าพูดง่ายๆนะวิธีบริษัทเฉพาะเจาะจงแล้วกันพูดแบบภาษาบ้านๆที่ท่านอดีตรัฐมนตรีตอนนั้นท่านเป็นประธานบางจากได้มีการเพิ่มทุนเนี่ยต้องเพิ่มทุนให้กับ2บริษัทเนี้ยและสุดท้ายแล้วมันวนกลับมาเนี่ยฮะทั้งในวัฏจักรเนี่ยคำถามคือวันนั้นเนี่ย ทำไมต้องเพิ่มทุนให้2บริษัทนี้ซื้อเข้าไป
อืม